ใบนี้มันจะแตกออกมาเป็นสามใบเนาะ บอกแล้ว ที่สาม ใบนี้มันจะแตกออกมาเป็นสามใบเนาะ บอกแล้วที่สาม
เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ต่อคิวแล้วนะครับ
บนสูง140แต่แม่ก็ให้ปกติแล้วมั้งเนาะเพราะว่าความดันสูง ความดันสูงมันจะ
ก็ว่าความดันก็ยาไปทา
130ตัวบนนะ ปกติไปวัดมีได้
เกิดไปที่อนามัยมี180
เอออันนี้ก็ต่ำแล้วเหรอต่ำกว่าปกตินะ
น้ำปองยาแก้ได้ว่า
อย่านวดเอาอย่างเปล่า อย่านวด แม่มีโรคประจำตัว
140 80
ความดันดี
เดี๋ยวหมอโดนเนี่ย
ตอนนี้เอาใส่น้ำกลิ่นขจัดกลิ่นบำบัดน้ำเสีย
ห้องน้ำใกล้เต็มน้ำเหม็น สมน้ำเหม็น
นี่ ยิ้มหวานนะลูกยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
สีดำ โอ้ไป10 กว่าโลแล้วกัน
มีแล้วก็
โอ้เหมือนกับว่ามันได้จ้าง หาสี่
เส้นนี่ค่ะ
แมวอย่าชื่อผักบุ้งอ่ะ
เดี๋ยวใบนี้ไปตัวนะเจ้า
นุ้ยนุ้ย
มัดคอมันล่ะ มัดคอมันยังต้องสี่อ่ะ
เนี่ยมันมากเนี่ย
พี่ตัว เดี๋ยว
นี่เป็นแมวเนาะ
เป็นแมว
แล้วเรียก
ยัง พี่มันต้องเยอะๆ ได้อ่ะ พี่มันเยอะ ตัวนะ เออ ได้กิน โอ้ อ๋อ อยากไปแม่เนี่ย
ก็คุยหมี ตา
อ๋อ เอากาแฟพอ
และแม่มันไม่รอเนี่ย โอ้ไป
นะครับในช่วงนี้อบตน้ำแพร่ก็ได้มาออกโครงการอบตสัญจรนะครับเพื่อให้บริการกับพี่น้องประชาชนภายในตำบลน้ำแพร่ในการให้บริการนอกสถานที่ไม่ต้องเข้าไปติดต่อที่อบตนะครับ เพราะว่าบางครั้ง พ่อแม่พี่น้องตำบลน้ำแพร่ก็บ่ได้มีเวลาอย่างนักเพราะว่าต้องไปยากการตัวนะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการก็เพื่อหนึ่งนะครับอำนวยความสะดวกในการให้บริการด้านต่างๆ แล้วก็มารับฟังรับทราบ ปัญหาของพ่อแม่พี่น้องในตำบลน้ำแพร่นะครับสองเพื่อการบริการตรวจ สุขภาพนอกสถานที่นะครับ โดยคุณหมอจาก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำแพร่ จัดเก็บภาษีนอกสถานที่ การขออนุญาตก่อสร้าง การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับ โครงการนี้แล้วก็มีกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง ต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการแจกเมล็ดพันธุ์ผักพืชและก็ปุ๋ย นะครับ ที่ทางอบตเราได้จัดทำขึ้น นะครับ โครงการก็ได้เริ่มมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 26 มีนาคมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ วันที่ 31 มีนาก็จะได้มาปิดโครงการที่บ้านแม่ขนิลใต้นะครับ เนื่องจากเป็นหมู่บ้านที่อยู่ ไกลที่สุดนะครับ และก็เพื่อว่าจะได้ เพื่อบริการได้อย่างเต็มที่นะครับไม่ต้องกังวลว่าจะต้องออกไปที่หมู่อื่นไกลอย่างใดนะครับ ก็หวังว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนในตำบลน้ำแพร่มากกว่าน้อย และหวังว่าปีหน้าก็คงจะได้จัดโครงการดีๆอย่างนี้แหมครับ ขอบคุณครับ